เอาเชียอะไรแก เอาละฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ice homer gaming นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเดือนสงกรานต์นะครับผม costume วันนี้อาจจะแบบการสงกรานต์หน่อยนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับเดือนเมษายนนะครับก็เป็นเดือนสงกรานต์นะก็วันนี้เราจะมาเกรียนคนเว้ยจะไปเกรียนแบบจีบนะครับผมมีน้องคนนึงคอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ยพี่ไอ ลองทำคลิปจีบผู้ชายดูเออมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดูผมอยากจะลองจีบดูเหมือนกันนะจริงๆก็ผมไม่ได้เป็น <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเราอยากลองจีบดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันก็ ไม่รู้จะสนุกหรือเปล่านะโอเคนั้นผมว่าผมจะไปชายหาดแล้วกัน ไปหาจีบผู้ชาย <laughs> ใครเป็นคนคิดว่าให้ผมไปจีบเนี่ยแล้วมาดูปฏิกิริยานะครับผมว่าเขาจะรู้จักผมหรือเปล่านะครับถ้าเขารู้จักก็ผมก็จะไม่จีบนะครับถ้าเขาไม่รู้จักผมก็ <laughs> จะจีบนะครับ โอเคตอนนี้เราเดินหาผู้ชายก่อนนะตอนนี้เจอแล้วนะครับ เจอผู้ชายแล้ว เจออยู่สองคนนะครับเรามาดูชื่อชื่ออะไรครับชื่อไอ้เต้าโน้ต เฮ้ยอายุสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดปีเหรอเต้าโน้ตสิบห้าปีผมว่าผมไม่เกรียนเด็กนะเกรียนคนที่แบบอายุเยอะหน่อย
A few moments later.
เจอผู้ชายแล้วผมวิวจังนะครับผมให้คุกกี้เขาก่อนนะครับไปจีบเขาใครคิดว่าผมจีบผู้ชายนะ ชี้เขาก่อนนะครับผมถ้าเขามีปฏิกิริยา ตอบรับเราเขาก็จะรับนะครับสนใจแล้วแหละ ขอบคุณครับ อ๋อ ไม่เป็นไร ครับ เออตอนนี้ก่อนนะเดี๋ยว นายน่ารักจัง เลย นายน่ารักจังเลย เหี้ยก็เหี้ยผู้ชายเหรอเนี่ยเป็นไปได้ไงเนี่ยปกติผมจะจีบผู้หญิงนะเอาจริงตายแล้วจังหวะนี้เราก็ต้องแบบ ลองดูครับทรงเอครับผมเอ้ยชื่อทรงเอซะด้วยเรารองทรงนะเอรองทรง ชื่อคู่กัน ของพวกนี้มันเป็นของคู่กันเคยไปดูหนังไหมเพื่อนรักนักขุดทอง <laughs> เออผมไม่ได้บูลลี่นะผมไม่ได้บูลลี่นะผมผมเล่นเอาฮาเฉย เอาฮาเฉยเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาว่าเขาจะ ตอบสนองเรายังไงสังคมเกมนี้ นี่นายอายุเท่าไหร่ถามเกียนยังไม่ตอบสนองกูอีกตอบสนองน้อยไม่ตอบผมอ่ะเออ อะไรเนี่ย อื่นตอบสนองแล้วเราดูก็ตอบเราชอบนายอ่ะ เกิน <laughs> มันบอกว่าเกินจริงๆนะน่ารักน่าจีบเดี๋ยวผมจะบอกเขาเลยนายเคยดูหนังเนี่ยไหมมันรักหัก หักข้าวโพด วันนี้หันหน้ามันนี่อย่าเดินไปไหน นั่งก่อน <laughs> สวีทเกินรอดูเขาตอบไปแล้วเออหนีไปไหนรอชายด้วย เรารู้ก็ตอบยังไง คามุย คามุย คามุยแปลว่าลาก่อนนะครับ
A few moments later.
เกรียนโคตรมันเลยวะเออเกรียนผู้ชายแม่งมันดีวะทักเขาก่อนเราจะทักเขาก่อน ไอ้นม พอนมพอนม โอเคเจอแล้วมันตอบรับผมแล้ว นายน่ารักจังเลยอ่ะ เอ้ย นายน่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณครับ จีบได้ไหมเออเงือมาลองดู ได้ได้ได้เอสเค เอ้ยคนนี้หึง แฟนก็หึงครับแฟนก็เดินไปเดินมา เดี๋ยวส่งส่งรูปใจก่อนจุ๊บเอ้ย ขอจุ๊บหน่อย จุ๊บ ดูผู้หญิงก็ตอบว่าไงแห้วอีกแล้วผู้หญิงคนนี้ไหมผู้หญิงคนนี้จีบไอ้ผู้ชายที่ตั้งนานจีบไม่ติดผู้ชายกับผู้ชายมาจีบติดเฉย ไอไอคนผู้ชายคนนี้มันชื่อติ๊กนะครับผมติ๊ก <laughs> ไอติ๊ก <laughs> เรียกไม่ตอบไอสัตว์ติ๊ก เอาเชี่ยอะไรแก โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเกลียนพอหอมปากหอมคอนะครับก็มีน้องๆรู้จักผมนะครับมีน้องคนนี้นะครับผมถ้าเขาเข้าได้เข้ามาดูคลิปอะนะครับน้องเปลี่ยนใจนะครับผมนะ แล้วก็น้องอ่าน้องนี่ชื่ออะไรเนี่ยน้อง อิโมะนะครับแล้วก็น้องคนนี้ชื่อเจ เจอฮีนะครับแล้วก็น้องคนนี้ นี่ไปไหนเนี่ย อีกคนนึงก็น้องนี้นึกชื่อดีๆนะครับ โอเคครับผมขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาทักทายพี่ไอนะครับผมแล้วเจอกัน part หน้านะครับผม